ถ่ายยังป้าเขาจะได้ถ่ายให้อ่ะ
เดี๋ยวออกมาถ่าย
ฝนตกเหรอลูกนอนตกเหรอ
เอาเจ๊ตู่เข้าไปหาหน่อไม้
เอาลืมเอาถุงมา นี่หน่อไม้เหรอเนี่ย
<laughs>
หรือหวาย
ไม่รู้สิ ร่มเย็น
ฝนตกมากเลย
ยังไม่ตกหรอกเราลงก่อน
เรากลับก่อนถึงจะตก
ใช่
เสื้อกระซีดใช่ไหม
เออ
เขาถ่ายรูปให้ก่อน
เดี๋ยวหนูขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งหน่อยนะคะหนูจะไปถ่ายรูปให้ที่วานตัวแม่ อันนี้จะเป็น
มีสามตัวเนี่ย
วานแม่ วานแม่ทางนี้อ๋อไม่ได้อยู่รวมกันใช่
แต่พ่อ
เอามีวันแม่วันพ่อ
วันแม่วันลูก ขาสูงสั้น
แล้ววันลูกอ่ะ
วานลูกอยู่ข้างๆกับตัวแม่ค่ะวานลูกจะไปไม่ได้
เอาวันลูก
อ๋อ
อืม
วันพ่อวันลูก
ตรงไปเลยค่ะหนูจะไปถ่ายหนูจะไปทาง
ตัวไหนหนูจะไปถ่ายตัวไหนตัวกลางเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคถ่ายมาเยอะๆนะ
น้องพลอย จริงอย่างที่น้าด้นบอกเลย
อืม
ไลน์มาขอตังค์สั่ง
ใช่
อันนั้นแหละ
ตากิน
ไม่รู้
ขอทำไม
เขาบอกว่าผมทำไปตั้ง9 หน่วยผมขอเงินเพิ่ม3,000อะไรไม่รู้พิมพ์มาแต่แม่ยังไม่ได้อ่าน
ไม่ต้องอ่าน
แล้วก็ โทรด้วยโทรหลายรอบเลยมั้ง แต่มันไม่ติดไง น้าด้นพูดไว้ไม่มีผิดปาก จบแล้วไงจบแล้วนี่ จบที่จบว่าแล้วแม่พิมพ์ทำไมไม่ตอบรับอะไร
ที่ไหน
ยืน
โอ
ชัย้ภูมิ ขอเข้าไปตรงนู้นเหรอ
ไปถ่ายรูปมาเสียของ
เด็กอะไปตรงนู้น เข้าไปถ่ายเหรอ
เป็นแบบนี้แหละ เนี่ยเลยอ๋อ
ต้องทีละกลุ่มป่ะ ไม่ได้ทาแป้งเลย
มันเห็นไหม ไม่เห็นหรอก
ไม่ได้ทาไม่ได้เติมแป้งเติมอะไรเลย
อ๋อเนี่ยอีกตัวนึงอ่ะ
เขาบอกไปทางนู้น นู่นตัวไหน
พวกไปตรงนู้น ตรงล็อกกลาง
รู้แมลงปอ
เขาไปรอให้
ว้าย
เขาให้เราไปรอตรงกลาง
แมลงปอ
เสียวเสียวขา
เหมือนกันไหมคะ
แม่เสียวขาไหม
ทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ทำแบบ action ดี
หน้าหนาวด้วยแมงปอ
แม่ขยับมาเร็วเขาถ่ายรูป
อุ้ย
ไปหัววานเลย ไปแล้วก็กระโดดลงไปเลย
ไม่เอานะ
อย่านะ
ไอ้แมงปอที่นี่มีแต่ลายๆเหมือนผีเสื้อทั้งนั้นเลยอะ
อย่านะ
ไปหัววานเลยเสียวจัง น่ากลัวจัง
ตอนมาทีนี้
มอง
โอ้ยเสียว
พอแล้วมั้งไม่กล้าเดินแล้ว
พอยังลูก
พอยังคะ ค่อยๆกันค่อยๆ
ห่างๆกันเหรอ เอาเจ๊ไม่มาล่ะ เจ๊มา มีท่าป่ะมีท่าไหม
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆท่าไหนมั่งอ่ะท่านี้เจ๊มาที่เจ๊
เห็น ท่าไหนล่ะ
เฮ้ยเอาโดดนะโดด
เฮ้ยอย่ากระโดดตรงนี้ไม่เอา
ไม่มันไม่น่ากลัวอย่าโดดเยอะดิ เอาหนึ่งสองสามแล้วโดดนะ
อ่ะหนึ่งสอง
หนูนับสิหนู
อย่ากระโดดยกขาเฉย
โอ้โห
อย่าเลย เสียว ขอเอานั่งบ้างไหม นั่งไหมคะ นั่งจะเลยไหม
นั่งเลอะ
เลอะ มีแต่งตัวให้กันด้วย <laughs> เขาถ่ายรูปไปเปล่า
เกาะหลังไหมคะเกาะหลัง
อ่ะจับจับจับ เฮ้
แล้วก็
อาถอย
แล้วก็กิ้ง
หนูคน
แล้วก็กิ้งลงไปพร้อมกันเลย
ป่านนี้ 100 รูปไปยัง หาท่าไปเจอแล้ว
โอเค
ถ้าเปลี่ยวไหม
ภาพเดี่ยวหาภาพเดี่ยว
โอ้
ไม่ต้องก็ได้
ทีละคน
หรือจะเอา
เอาปะ
อายุเอาไหมคะ
หืม